กรีนอัษฎาพร เล่านาที ธันวาสุริยจักร โทรมาบอกเลิก มดดำ ถึงกับโผเข้ากอด ทำเอาหลายคนเสียดายอย่างมาก หลังกรีนอัษฎาพรธันวาสุริยจักรประกาศเลิกปิดฉากรัก แปด ปี แต่เหลือแค่เพื่อนกันเท่านั้น ล่าสุดกรีนออกมาเปิดใจในรายการแฉหลังกลับมาโสดอีกครั้ง เริ่มต้นรายการมดดำถึงกับบอกว่า อย่าร้องไห้นะ ก่อนหน้านั้นมดดำโทรไปหาสาวกรีนก็ยังร้องไห้อยู่ ทางด้านกรีนก็บอกว่าตอนนั้นมันยังสดสดอยู่ ซึ่งมดดำก็เท้าความว่าธันวา อยู่ในทุกช่วงเวลาของชีวิตกรีนตั้งแต่ตอนที่ยังไม่มีเงินซึ่งกรีนก็เสริมอีกว่า เขาก็อยู่ทุกช่วงชีวิตของเราตั้งแต่คุณพ่อยังอยู่ มดดำบอกว่าคู่นี้เริ่มรักกันก็เจอวิกฤตเลย พ่อป่วยจะจัดงานพ่อก็ต้องเริ่มจากการขายรถก่อน และตอนนั้นธันวาก็ยื่นมือเข้ามาช่วย เริ่มจากเพื่อนช่วยเหลือกันมา เรื่องปกติในมุมของความรักตีกันบ้างทะเลาะกันบ้าง และกรีนยังบอกอีกว่าเขามีมุมที่ดีมากๆหลายสิ่งที่เขาเป็นกำลังใจให้คำปรึกษาที่ดีมาตลอดมันไม่ได้มีใครบอกเลิกใคร และมีช่วงหนึ่งที่สาวกรีนบอกว่าธันวาเองก็มีเป้าหมายของตัวเอง และกรีนเองก็มีเป้าหมายของกรีน เขาก็จะแบบว่าอนาคตคงไม่ได้เป็นพระเอกตลอดไป และเขาเองก็ไม่ได้มองเรื่องการแสดงขนาดนั้น เขาไปสายธุรกิจแล้วถามว่าหนูอยากไปสายธุรกิจไหม หนูก็อยากทำ แต่หนูยังทำอาชีพการแสดงอยู่หนูชอบหนูรัก หนูอยากเล่นหลายๆเรื่องหลายๆบทบาทหนูยังอยากมันก็เลยเหมือนค่อยๆไปคนละทางพอเราทำงานในวงการ ต้องทำคอนเทนต์ต้องทำ พี อาร์ ต้องมีการทำนู่นทำนี่แต่ธันวาเขาไม่ชอบ ก็เลยมี detail เล็กๆตรงนี้เกิดขึ้นคนที่เป็นคู่กันก็น่าจะรู้เรื่องเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถกลายเป็นเรื่องใหญ่ได้ อย่างเรื่องถ่ายรูปไม่ได้รอกันไม่ได้อดทนที่จะรอผู้หญิงก็อยากจะถ่ายเยอะ พอเริ่มครั้งที่หนึ่งสองก็โอเค พอครั้งที่สิบก็เลยแบบว่างั้นเราไม่ชวนเขาดีกว่า เดี๋ยวเราไปเอง มันเลยเกิดระยะห่างและที่บ้านธันวาที่ประเทศลาวด้วยอายุด้วยอะไรหลายๆอย่างก็อยากจะแต่งงาน แต่เรายังไม่พร้อม กรีนอยากอยู่ support ครอบครัวก่อน และมีช่วงหนึ่งกรีนบอกว่า ธันวาเดินไปบอกแม่ของกรีนเรื่องที่จะยุติความสัมพันธ์กัน ซึ่งตอนที่จะคบกันก็บอกแม่ พอจะยุติความสัมพันธ์กันเขาก็ไปบอกแม่ ระหว่างนั้นทำเอาสาวกรีนกลั้นน้ำตาไม่ไหว น้ำตาไหลพรากกลางรายการ